ก่อนที่คุณจะรับชม This is Story Rap Story คลิปนี้ครับเราจัดทำขึ้นมาเพื่อประมวลภาพผลงานเรื่องราวความประทับใจของศิลปินแรปเปอร์เป็นเพียงการรวมภาพผลงานของศิลปินเหล่านี้เพื่อย้ำเตือนความสำเร็จของผลงานของเขา การนำเสนอในคลิปนี้ครับเราไม่สามารถที่จะใช้เพลงของศิลปินคนนั้นๆมาถ่ายทอดในคลิปนี้ได้เพราะ มีเงื่อนไขของลิขสิทธิ์เราจึงใช้เพลงที่กับเรื่องราวที่เรานำเสนอถ้าพร้อมแล้วครับก็ไปรับชมกันเลยครับ และนี่คือรายการ This is Story กับ Rap Story นะครับขอบคุณ รูปภาพต่างๆจากเว็บไซต์ต่างๆมากมายหลายเว็บไซต์มานำเสนอในคลิปในช่องของเราเป็นข้อมูลในการนำเสนอนะครับขอบคุณมากครับ วันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ